ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ สำหรับมื้อนี้ซ้อเขียวสิพาไปพบปะกับคุณยายหลักหน่วยนะคะ พี่น้อง FC ค่ะ หลังจากที่ให้หลักหน่วยถูกต้องแล้วบ่พอ ยังมีความฝันเด็ดๆ อีกเนาะค่ะเนาะ ตามบ่ทันค่ะ งวดก่อนเว้าอยู่ค่ะ แต่ว่าถ่ายคลิปบ่ทันค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ลาวบอกจันจอโพดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปฟังเรื่องความฝันกันว่าลาวฝันหยัง เลขคือเข้าคักแท้เนาะค่ะเนาะ 02 กับ 66 ค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ลาวฝันมาแม่นอีหลีค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ งวดนี้ลาวให้หลักหน่วย แล้วก็ให้ความฝันเป็นจริงแท้บ่เนาะค่ะเนาะ ว่าฝันแม่นแท้เนาะค่ะเนาะ ถ้าจังใดกะซ้อเขียวสินำ เดี๋ยวซ้อเขียวจะนำเรื่องของการฝันของเพิ่นงวดต่อไปให้ฟังเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปนำติดตามกันกับคุณยายนวลหลักหน่วยเนาะค่ะเนาะ คุณยายหลักหน่วยค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็ตามมาฮอดมาถึงฮอดบ้านฮอดเฮือนคุณยายหลักสิบแล้วเนาะค่ะเนาะ จังใดก็ไปนำพบพ้อกันค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า นอนหัวกะลุก
<laughs> นอนหัวก็ลุกว่าซั่นค่ะ
กินข้าวสวย
อ๋อ บ่ทันได้กินข้าวสวยค่ะ คือได้ยินข่าวอลังการแท้ หลักสิบคือเขาคักแน่แท้ว่าหลักหน่วยเนาะค่ะ เลขหลักหน่วยคือว่าเขาคักเขาแน่แท้เนาะค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ เขามาหลายงวดแล้วเนาะค่ะ ค่ะ งวดนี้มาเฮ็ดให้พี่น้อง FC เบิ่งดูว่าเฮ็ดจังไดคือได้เข้าหลักหน่วยเนาะค่ะเนาะ ถามข่าวคุณยายก่อน คุณยายเป็นจังไดสบายดีบ่เนาะค่ะ คุณยาย
สบายดีอยู่จ้า อันมื้อเช้านี่ช่วงจากแม่ๆ ก็ได้นอนพักผ่อน
ค่ะ อายุเท่าใดแล้วคุณยาย
71 จ้า
71 เนาะค่ะเนาะ อู้ ยังแข็งแรง คู่มื้อไปรับจ้างรับบายอยู่บ่คุณยาย
ตอนนี้งานบ่ทันมีแม่จ้า ก็ได้หาปูหาปลา ใส่หมอง
อ๋อ ใส่หมอง ได้หลายบ่ หมานบ่
อันมื้อนี้ได้จัก 2 กิโลน่ะจ้า
<laughs> ได้ 2 กิโลว่าซั่นค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ
ปลาทุแนวน่ะ
ค่ะ ก็พอได้กินได้อยากเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เป็นจั่งใดสุขภาพดีบ่ซุมื้อนี่ แข็งแรงบ่ เป็นหยังบ่
บ่หรอกค่ะ
บ่เป็นหยังดอกติ
จ้า บ่เป็นหยัง
ค่ะ คุณยายยังแข็งแรงอยู่เนาะ
เป็นหยังดอกจ้า
ค่ะ
เทวดาเลี้ยงไว้ คุณพ่อคุณแม่ดูแล
ค่ะ
ก็เลยพอไปพอมาได้อยู่ดอกจ้า
ค่ะ เอา ก็ถามไถ่ถามข่าวกันเนาะค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ บ่แม่นมากะคันลาดต่ำดูกสวงรถเนาะ ถามแต่เลขหมู่หา บ่ถามข่าวกูจักเทื่อสิว่าเนาะค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ จังใดกะขอความเมตตาให้คุณยายบอกสูตร บอกเด็ดเด็ดสูตรในเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ว่าออกมาจังใดหลักหน่วยมันคือได้เข้าคักแท้เนาะค่ะ งวดนี้ขอแน่เถาะเนาะค่ะ พี่น้อง FC ฝาก FC เนาะ ขอสูตรฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะเนาะ ให้บ่คุณยาย ให้สูตรบ่
อ๋อก็พ่อแม่อยากได้ก็สิให้คือเก่าหั่นตัวบ่ได้แพงหรอกจ้า
<laughs> บ่ได้แพงเนาะค่ะเนาะ
อ่า
ค่ะ เดี๋ยวจะได้เข้าไปเบิ่งกันเอาคุณยายเริ่มเฮ็ดเลยเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวซ้อเขียวสิ
จ้า
แซงกล้องลงไปค่ะแทงกล้องลงไปให้เบิ่ง
อืม ก็ เลขสามตัวก็เป็นสองคือเก่าเนาะ
ออก202ค่ะงวดนี้
เออสองสองคือเก่าก็เฮ็ดสองคือเก่านั่นแหละ
202 ค่ะ ค่ะก็แล้วแต่เนาะสูตรไผสูตรมันค่ะ
อืม
พี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ
สอง สาม
ค่ะ
สี่
ค่ะ
ห้า
เริ่มต้นที่หลักหน่วยนะคะ
อืม อืม
สามตัวบนเอาหลักหน่วยมาขึ้น
หก
ค่ะ
เจ็ด
ไล่ลงไป
แปด เก้า
ไล่สี่แถวนะคะ ความลึก
เก้า
จากแถวเบิงความยาวสี่แถวค่ะ พี่น้อง
10
FC
11 12 3สองตัวกลางบ่เอาแล้วค่ะ
สองตัวกลางเราพี่น้องคะ
สองตัวกลางบ่เอา
เอาคือไล่จบแล้วบ่
จบเลยไม่ได้นี่บ่หลายดิ
โอ้ค่ะ ไล่ลงล่างสามแถวไล่ข้างสะไอ้สี่แถวเนาะค่ะ
อืม
พี่น้อง FC ค่ะ
เอาเท่านี้
ค่ะก็ตัดออกมาค่ะ พี่น้อง FC สรุปออกมาดูค่ะ คุณยาย
ตัวมากก็มีสองมีหกมีศูนย์
ค่ะ
มีห้ามีเก้ามีสามจ้า
เดี๋ยว ค่ะ พี่น้อง FC ค่ะก็เดี๋ยวจะให้คุณยายตัดตัวเลขออกมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะจ้าจ้าค่ะ พี่น้อง FC ว่าได้ตัวใดเนาะค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ
อืม
คุณยายไล่ให้เบิ่งแล้ว จากหลักหน่วยไล่มาเป็นออก202เนาะค่ะพี่น้อง FC ไล่จาก2มา เริ่มจากหลักหน่วย2แล้วก็3 4 5ค่ะ พี่น้อง FC
เลขเก้าแล้วค่ะ
ค่ะ แถวไม้ลงไปก็6 7 8 9ค่ะ พี่น้อง FC แถวที่3ก็0 1 2 3ค่ะ พี่น้อง4แถวความยาวความลึก3แถวค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ไล่ลงไปแล้วตัดตัวกลางค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ คุณยายก็ได้มาแล้วค่ะ หลักหน่วยนะคะ ไล่ลงไปให้เฮาแล้วค่ะ พี่น้อง FC ค่ะพุ่นตัวกลางเพิ่นตัดออกเพิ่นก็ได้หลักหน่วยแล้วค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวซ้อเขียวสิเขียนเป็นตัวใหญ่ให้เบิ่งเนาะค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ สรุปตัวใดเดี๋ยวซ้อเขียวสิตัดให้เบิ่งค่ะ เลขงวดวันที่ 16 ตุลาคม 66 ของคุณยายหลักหน่วยนะคะ พี่น้อง FC
เลขตัวเก้า
ซึ่งมีประวัติศาสตร์เข้ามาทุกงวดค่ะบ่เคยพลาดค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ สูตรของคุณยายก็มา2หลักหน่วยนะคะ ไล่3ไล่4ไล่5ค่ะ พี่น้องไล่ไป4โตเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไล่ลงมาเป็น3แถวค่ะ ก็ไล่6ไล่7ไล่8ไล่9ไล่10 10นี่ใส่0เนาะค่ะพี่น้อง0แล้วก็1 2 3ค่ะ พี่น้องครบ3แถวไล่ตั้ง2ไอ้3แถว4แถวไล่ยาวค่ะ พี่น้อง FC ค่ะค่ะ ได้ออกมาก็คือเลขหลักหน่วยมี2มี5มี6มี9มี0มี3ค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ค่ะงวดนี้ชอบกระจัดคัดกระพานเด้อพี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้ค่ะ พี่น้อง FC ค่ะค่ะ เลขคุณยายหลักหน่วยค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง FC ค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านแนะนำเพื่อเป็นแนวทางค่ะพี่น้อง FC ค่ะค่ะตบท้ายคุณยายมีบอกว่ามีฝันพร้อมค่ะพี่น้อง FC ของแถมค่ะพี่น้อง FC ค่ะจังไหนก็บอกคุณยายเล่าความฝันให้ฟังหน่อยค่ะว่าฝันหยังค่ะพี่น้อง FC ค่ะ
อันเริ่มแรกก็ผ่านมาเนาะค่ะ
คุณยายค่ะ งวดว่าหันเข่าตามๆเนาะ
ผ่านมา กับฝันเห็นอึ่งสองตัว บันอันที่สองจักเป็นหยังหมู่ก็เป็นสองเป็นสอง
ค่ะ
เอาเลขสิบ่เป่าบ่ได้บอกกับลูกอยู่
โอ้งวดว่างหันเนาะค่ะเนาะฝันเห็นเอื้องสองตัว
งวดที่ผ่านมา บาดมือขึ้นเลขสิออก ฝันว่าเขาฝ้อยมาสั้นไว้เฮี้ยนไว้
เอาไม้กวาดมาสั้นไว้เนาะค่ะเนาะ
ไม่กวด แล้วกวดมาสั้นไว้บัดนี้ กับเขากระจาดมาสองอันเขาเลยจับใส่กระตาสองอันนั่นก็เท่านั้นละจ้าฝันที่บ้านมานะ
ค่ะ กับอันตอนบอกอันส้นงวด มือเลขสิออกก็บ่ได้ถามกันเรื่องเลขเนาะค่ะเนาะได้ยินแต่เราจมพึมพำอยู่จักมันจมอีหยังเนาะค่ะพี่น้อง
จ้า
FC ก็บ่ได้ใส่ใจเลขออกมาแล้วค่อยพากันใส่ใจค่ะพี่น้อง
แล้วว่าลูกเอ้ยเด็กที่เป่าในบุว่าท่านแม่เขียน22กับอัน66ไว้ว่าท่านเรียกก้อนเด็กสิออกนะ
ค่ะ
เพิ่น หยัง
<laughs>
บ่รู้เรื่อง โอ้
พวกปากกาข่อยนี่แหม่ นี่แม่นอยู่นี่แหม่ โอ้ยคุณยายก็ได้สิได้ไปตัดทิ่มแล้วตอนเอาบัดนี้คุณยายฝันเห็นเอื้องสองตัวเนาะพี่น้องเนาะคันฉลาดก็ตีได้อยู่2002เนาะพี่น้องเนาะเอื้องมันก็กลมเนาะค่ะพี่น้อง
เอา
FC ค่ะออกมาแล้วตีง่ายง่ายค่ะพี่น้อง FC ค่ะค่ะแล้วก็ฝันเห็นไม้กวาดเนาะไม้กวาดมาสั้นไว้ว่าซั่นคุณยายว่างวดวางหันเนาะก็เพิ่นก็บอกลูกบอกเต้าอยู่แต่ว่าบ่มีผู้ใส่ใจค่ะพี่น้อง FC ค่ะเลข66คักคักว่าซั่นละว่าเนาะ66คักคักสัวซั่นก็บ่มีผู้เอาค่ะพี่น้อง FC ค่ะแต่ว่ามันออกมาแล้ว เอางวดใหม่ซะคุณยายงวดใหม่ให้ตัวใดค่ะฝันไป
ยังท่านฝันจ้าบ่หนีเก่าเด็ก
ง วดใหม่บ่ทันฝันแต่ว่าบ่หนีเก่าซั่นพี่น้อง FC ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเก่าเฮ็ดออกมา
ค่ะยายเราก็ฝันแม่นอยู่เด้อค่ะพี่น้อง FC จังใดก็เดี๋ยวสิพามาติดตาม โค้งสุดท้ายเบื้องเลาะงวดสิเลขจะออกเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะเดี๋ยวจะพามาตามความฝันของคุณยายช่วง โค้งสุดท้ายเลขจะออกเนาะค่ะเนาะมื้อ วันที่15แล้วกันมื้อ16เลขสิออกจังสีวันที่15สินำเบิ่ง ถ้า15ยังบ่ฝันสินำเอามื้อวันที่16ล่ะค่ะเอาความฝันจนได้ล่ะของคุณยายหลักหน่วยนี่เนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะ
เพิ่นก็อยากให้อยู่ที่เลขนะแต่ว่า
ค่ะ ตีเอาบ่เปลี่ยนติ
วาสนาบ่มีก็ตีเป็นคักอยู่หันก็
ค่ะ ตีเป็นอยู่หังบ่ซื้อ
66กับ 22อยู่เขียนไว้อยู่
<laughs> ค่ะ
เลขสิออกเป่าดีลูกอยู่ก็ได้เว้ากันอยู่จ้า
ค่ะ
ก็ คันแม่ซื้อสิซื้อ6ตัวท่านนี้เลขเป่า
ค่ะ
00 33ท่านนี้ว่าหัน22 55 66 99เท่านั้น
ค่ะ
คันแม่นซื้อแต่ว่าเขียนไว้ซื้อ2ตัวนึง
ค่ะ เดี๋ยวจังใดค่อยมาสรุปโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ คุณยายคะ จังใดกะเพื่อมีตัวมักตัวเด็ดตัวดีเนาะค่ะเนาะ โค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเอฟซีค่ะ
เลขออกในนี่คือเก่า จำได้ออกตัวใด
โอ้ ฟันธงพุ้นน่ะพี่น้อง อยู่ในนี่แน่นอนว่าซั่น
อยู่ในนี่แน่นอน
ค่ะ
อาจจะเป็นตัวเดียวก็ได้
ค่ะ
ออกเป็นคู่ก็ได้จ้า
ค่ะ อ๋อ ในหลักหน่วยนี่เนาะค่ะเนาะ หลักหน่วย จับมาใส่กันได้เลยแม่นบ่ค่ะ จับหลักหน่วยมาใส่กันได้
จับมาได้ บางเทื่อมันก็เข้าตัวหนึ่ง บางเทื่อก็เข้าเป็นคู่
ค่ะ คุณยายก็บ่เคยได้ถืกสัมภาษณ์ปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็เว้าบ่ทันเก่งค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ การเฮาถามแล้วยังบ่เข้าใจปานใดค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ คือหลักหน่วยที่ให้มาทั้งหมดนี่สามารถมาจับคู่ได้ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ที่ให้เบิ่งไปเนาะค่ะเนาะ สามารถจับรวมกันได้ จะเป็น 25 26 2 หยังกะซ่างเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซี ตามที่เห็นมาเนาะ ค่ะ พี่น้องเอฟซีก็จับคู่เบิ่งค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ถ้าจับบ่ทันได้ เดี๋ยวงวดหน้าซ้อเขียวสิจับให้เบิ่งค่ะ พี่น้องเอฟซี จับมันครบคู่โตเลยเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ จังใดก็งวดนี้ก็ขอรบกวนคุณยายเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณเด้อพี่น้องทุกคน ให้โชคให้หมาน
ค่ะ
ผู้ข้ากะเรียนรู้มาแค่นี้แหละจ้า ก็ถือว่าฝันดีอยู่ผ่านมาเมื่อกี้นี่
ค่ะ
แต่งวดผ่านมานะจ้า ก็เขียนเลขไว้อยู่
ค่ะ
เขียน 22
ค่ะ
กับปลาฝ้อยน่ะ ไม้กวาดน่ะ สั้นอยู่ก็ตีเป็น 66 โลด อันวาสนาผู้ข้าบ่มี ก็เลยบ่ได้ซื้อ หาหน้าเอาใหม่เนาะจ้า โชคดีนะจ้า สาธุ
ค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ พี่น้องคะ พ้อกันเพียงเท่านี้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า
ว่า